พระอุปคุตศิลปะเขมรยุคต้น เนื้อสำริดเงิน สวยมาก หายาก เป็นพระปั้นมือยุคแรกๆ อายุหลายร้อยปี ผิวเดิมๆ สวยคลาสสิกมากค่ะ พระอุปคุตองค์นี้ศิลป์สวย หน้าใหญ่หัวโต ปั้นได้ลึกมาก เส้นสายเหมือนเส้นขนมจีนแบบยุคโบราณ พระอุปคุตศิลปะเขมรแบบงานปั้นมือ เนื้อสำริดแก่เงิน ศิลป์เก่าลึกมีอายุหลายร้อยปี ใต้ฐานมีช่อโบราณ ศิลปะการปั้นแบบเขมรโบราณที่เรียกว่าลายเส้นขนมจีน มีสร้อยประคำโบราณ เนื้อสำริดเงินหล่อเก่าขึ้นเกล็ดกระดี่ตามอายุพระเป็นร้อยปีขึ้นไปค่ะ ผิวภายนอกสวย ผิวหิ่งๆ เก็บไว้แทบไม่ได้ใช้มาเลยนะคะ ขนาดกำลังคล้องคลอได้ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี พระสวยแท้ดูง่ายๆ เนื้อหาจัดจ้านมากๆ หายากมากค่ะ พระอุปคุตเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก พุทธคุณโดดเด่นทางด้านโชคลาภโภคทรัพย์ ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หากใครได้บูชาพระอุปคุตแล้ว บุคคลผู้นั้นจะเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สุขภาพแข็งแรง มีรักยืนยาว มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นกับชีวิต สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ